กำหนดไล่ได้ไม่หลดนั่น
สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กเช่นเคยครับผมวันนี้พามากับเจ้ามิตซูไททันครับ มาด้วยอาการสตาร์ตตอนเช้ายากครับควันขาว
ไม่เที่ยว
เดี๋ยวเรากำลังไล่ระบบอยู่ครับ เช็คว่าตอนนี้ก็คือ ไม่มีไฟมาที่ระบบหัวเผานะครับ หัวเผาไม่มีไม่มีไฟมา แต่ว่าที่เรือนไมล์มีไฟขึ้นครับ มีไฟรูปหัวเผาขึ้นอยู่ที่เรือนไมล์อยู่ คือ เหมือนระบบทำงานอยู่ครับ แต่ว่า ทำงานที่เรือนไมล์แต่ว่าด้านหัวเผาไฟไม่จ่ายครับ เดี๋ยวกำลังไล่เช็คระบบกันครับ ว่าเช็คฟิวส์กันอยู่ บ่ได้ใส่แล้วจักสิเฮ็ดหยังว่าสิเฮ็ดโต๊ะเครื่องมือว่าได้เฮ็ด
เออเอาไม่เล็กไปกัน
หาคนเชื่อมท่านใดอยู่
ไปโทษถามมันเจ็บเลยเขาว่าโทษมาถามกันก็เลยเขาว่า
ไม่พอลองโทรไปถามมึง
บ่ทันได้สองเดือน
เดือนกว่าๆนี่แหละนะ
โอริโอก็ตากฝนบ่หั่นน่ะ
มีพวกกลัวกับพวกเปียมันแบบแต่ว่า ขอโทษมาถามกัน
พอได้โทรถามข่าวไปฮอดไส
ก็ เบื้องต้น นี่ฮะดีเลย์ เช็คแล้วครับคือไฟไม่มาที่ระบบดีเลย์ครับแต่ว่าดีเลย์ทำงานอยู่ครับเดี๋ยวลองไล่ระบบต่อครับ
น้ำท่วมรถที่ล่างเลยครับ
ไม่แล้ว
ก็ นี่ฮะตัวปัญหา หัวเผาไม่ทำงานครับก็คือนี่ฮะฟิวเมนขาดนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นฟิวของหัวเผาครับมันก็ นี่ฮะแปดสิบแอมป์ครับ เดี๋ยวเราทำการ เปลี่ยนขั้วแบตใหม่ครับแล้วเรามาลองกันดูว่ามันจะ มีไฟไหมทำงานได้หรือยังครับแล้วรถมันจะสตาร์ทสตาร์ทติดหรือเปล่า เดี๋ยว
ฟังครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเช็คไฟก่อนครับ อันนี้ต่อฟิวแล้วเรียบร้อยอ่านี่ไฟมาแล้วครับ โอเคสิบสองโวลต์นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่หัวเผาไฟมาไหม อ้าว เปิด ออนกุญแจ
เดี๋ยวดูลองดูภาษา
ปิด เปิด เดี๋ยวนะ อ่ะตัดเลย ติดบ่ ตัด เปิดไฟยังไง เออ อ่ะ ติดแล้วครับเรียบร้อย อาการมิซูครับหัวเผาไม่ทำงานครับผม อ่ะน้อมไปรับเราสตาร์ทมาอีกรอบนึงนี่ อ่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเจ้ามิตซูบิชิไตรตันครับผมอาการหัวเผาไม่ทำงานครับตอนเช้าสตาร์ทรถไม่ติดครับ ต้องรอให้เครื่องร้อนก่อนถึงจะสตาร์ทง่ายครับ ก็เอามาให้ชมอีกหนึ่งคลิปครับผม สำหรับเจ้ามิตซูแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ